เอาครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ท่าเรือเฟอร์รี่ครับ พาพลทหารมาตกปลาครับ นี่ครับมาดูครับ
เนี่ยเด็ก
มาถึงก็ทำการเลยมา
ทำการแล้วครับมาถึงครับ ครับโดนครับ
อ่า ไอ้เรื่องอัดฟังเลยอ่ะนั่น อัดลูกเลี้ยว
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
ครับ แล้วแบบไม่เอานกแก้วก็ได้เอานกคุ้มก็ได้ ไม่เหมือนกัน
มาครับ
ไม่เหมือน แบบว่าได้ดี
โอ้ยเหลือจังวะ
เดินเลยนกแก้ว
บรรยากาศวันนี้ครับมืดมืดครับ ครับ ไม่ติด อุ้ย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 
มาเลยครับ
โอ้ตัวนี้ว่าเราเราขึ้นว่า
อุ้ย มาแล้วครับมาแล้ว โดนมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
แล้วได้
มาถ่ายอย่างเดียวครับวันนี้ไม่ได้ตกแล้ว โอ
ไว้แล้ว
้ย โดนมาอีกแล้วครับ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
หมานจริงๆครับวันนี้หมานครับ
อีกุนไว้
วันนี้พี่มาครับ
ว่านะ
เรียกว่ามาตัวเดียว คือตัวเดียวจริงๆอ่ะ
เงินเนาะ พวกเรากันไม่กันมันถูกที่แล้วว่าเดิน มันเห็นเลย อันนั้นไปเดือนเรื่องที่จะตามไปหกเดือน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เรียนนานกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
ไปเรียนตัวได้
อุ้ย มาแล้วครับ
ปลาได้ก็อย่างนั้น
ไม่ได้จับว่าเป็น
ครับเรามาดูคนนี้กันต่อครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับผมเก็บเหยื่อก่อน ขวานเหยื่อก่อน โอ้ยเงียบเงียบถูกกู
นี่ครับผลงานมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆครับ
อุ้ย
เอาเลยครับจังหวะนี้เอาเลยครับ
อุ้ย อุ้ย
เอาเลยครับอะไร
อุ้ย
อะไรครับไม่รู้
อุ้ย
โอ้กลางก้อย
ก้างไหวครับมาแล้วครับ
อุ้ย
มาแล้วครับจังหวะนี้
เย
กลาง้ป่าน
มาแล้วครับ
จากกองดาว
เงียบแล้วครับตอนนี้
จากกองอะไรอะลูกกองแบบนี้ทำไมเรื่องกองอย่างนี้
ตามดูกันต่อครับ
เนี่ยหมด มาเลยครับไหนเลยครับปู
คุณเข้ามาถึงเหนียว
ตอนอย่างเดียวกับมันไม่ขึ้นเลยครับ เล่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 มันยอกอ่ะเล่มันยอกอ่ะ
ต่อครับ
ยอกปะนี่เหี่ยวหมดเลยแล้ว จัดเจ๊
มาแล้ว
ตัวจ้าใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้โหโคตรใหญ่ครับ
เข้ากาหลังมันแล้วครับจังหวะนี้ ใหญ่
โดนครับเห็นว่ารอบนี้ ลุ้นกันครับ
โอ้ยเกียก โอ้มันไม่ดีดครับน้อง บาลาตีเหงื่อหลุดเลย
ไม่ติดครับ
บาลาตี
รออีกทีครับรอลุ้นครับ
มาลุ้นนะครับตอนนี้ลงไปแล้วครับ จะได้ข้าง เงียบกริบแบบนี้
เงียบกริบครับ
ตั้งก่อนอย่างวันนี้ ไม่ได้เบ็ดหวยเนาะ อ๋อไม่ติด
อุ้ยโดนแล้วครับ
โดนนะครับไม่รู้ลูกปลาไอ้ไหนแล้ว
โดนแล้วครับมาอีกแล้ว
มาได้แล้วครับมันกล้าดังมันจริงๆเลยครับจังหวะนี้
ปลาเดิมครับ ปลาเดิมครับ
กล้าดังมันจริงๆ
ตัวเองแล้ว
สรุปผลงานวันนี้ครับ นี่ ตั้งไฟสองตัวครับแล้วก็ลูกปลา ได้ไม่เยอะครับวันนี้ พอได้สนุกกันครับ นี่ครับปลาทหารมาตกปลาครับวันนี้